สวัสดีครับผม มาครับทำกับข้าวเย็นครับวันนี้ แซ่บๆน้ำกันครับหน่อไม้ครับวันนี้ครับผมจะผัดหน่อไม้ครับ นี่ครับ คนอื่นก็เอามาจักก่อนเลยครับ เขาเป็นเส้นๆครับจะได้กินง่ายๆครับ จักจักจักให้มันออกเป็นเส้นๆก่อนครับ
เอาไปนอนน้ำเด้อมื้อแลง
ใช้ส้อมเอานี่แหละครับขูดขูดเอาเลย ง่ายดี นี่ พอจักเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ออกมาเป็นแบบนี้เลยครับเราก็จะเอาลงไปต้มครับ นานครับ ลงไปใส่กระทะต้มในน้ำก่อนครับ ให้เขาจืดๆจักหน่อยครับ เอาลงไปให้หมดในเสียดายครับ ต่อไปเราก็มาตำ นี่เลยครับ พริกไทย ตำลงไปเลย พริกไทยเม็ดพริกไทยขาวนี่ครับ ตำใส่กับกระเทียมครับ ผมใส่สองอย่างนี้พอแล้วครับ พริกไทยกระเทียม พอเลย
เดี๋ยวน้ำ
นะครับนี่ครับก็มายามหม้อต้มหน่อไม้ครับโอ้พอแล้วครับเดี๋ยวสุกได้ดีแล้วครับหน่อจืดแล้วหวานแล้วครับ ไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ต้องใส่อย่างเลยครับนี่ สุดยอดเลยรสชาติธรรมชาติให้มาครับ ตักเสร็จเรียบร้อยกันครับ มาใส่นี่เลยครับเครื่องปรุงครับฝาเขียวครับ ซอสฝาเขียวใส่ลงไป น้ำมันหอยครับเหยาะไป ครับเหยาะน้ำมันหอยลงไปนี่ครับ ซีอิ๊วขาวลงไปครับ ชอบก็ใส่ครับไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ตามด้วยนี่ครับรสดีครับ ใส่ลงไป แล้วก็ชูรส ใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยนี่ครับปิดท้ายด้วยน้ำตาลนิดหน่อยครับ เพิ่มความหวาน แล้วก็คนให้มันเข้ากันครับให้เครื่องปรุงกระจายไปทั่วๆเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาผัดเลยครับมา
หมดแล้ว
อย่ารีรอครับตั้งกระทะใส่น้ำมันครับ ใส่น้ำมันแล้วก็เอากระเทียมกับพริกไทยครับที่เราตำไว้ ลงไปคั่วให้หอมๆเลยครับ หอมได้ที่แล้วก็นี่นะครับใส่หมูสับลงไปครับ
เขามีเต็มสองจุดหมดละ
นี่คือหน่อไม้ครับที่ต้องกิน
เริ่มก็ไปอยู่
กับห้ามหมูกับอาหารครับ หอมสุกได้ที่แล้ว เอาหน่อไม้ลงไปใส่เลยครับนี่ หมดลงไปเลยครับเต็มกระทะเลยครับเป็นเลยครับบัดนี้ ลงไปแล้วก็คนคนคนนิดหน่อยด้วยครับ มันเข้าที่เข้าทาง นี่ครับ หอมมากเลยครับตอนนี้โอ้โหอยากให้ได้กิน
มันไปซื้อทางใด
เริ่มหิวข้าวแล้วครับ หน่อไม้สดๆเลยครับเอามาผัดมาต้มกับผัดครับ
ฮะ
สุดยอดเลยครับ ของโปรดของใครหลายๆคนเลยครับ ผัดสุกได้ที่แล้วครับนี่ครับปิดท้ายด้วยนี่เลยครับ ผักอีตู่ครับ หรือว่าใบแมงลักนี่เองนะครับเข้ากันมากเลยครับกับหน่อไม้นะครับ หอมมากเลยครับตอนนี้ยิ่งหอมขึ้นไปใหญ่เลยครับ ใส่แล้วก็คนๆเข้าไปเลยครับ พอให้ผัก ให้แมงลักของเขาสลดนี่ก็พอแล้วครับ
จกอยู่หม้องนั้นล่ะหำ เดี๋ยวจั่งเอามาใส่
หยิบตอนเที่ยแล้ว
นี่ว่า ผัดหน่อไม้เสร็จเรียบร้อยครับนี่ครับของแก้มอีกอย่างหนึ่งครับ ปิ้งพริกหนุ่มครับ หรือว่าพริกหยวกครับ ปิ้งเสร็จแล้วก็เอามา ลืบหนังลืบเปลือกมันออกครับอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ
สิบวิ
แล้วเอาไปกินกับผัดหน่อไม้ครับสุดยอดเลยครับของคู่กัน นี่ครับ
เฮ็ดพอเดือนมาตัว
คือบอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประมาณนี้เลยครับ
เดือนกว่าไปแล้ว
มาครับหิวข้าวละมากินข้าวนำกันดีกว่าครับนี่ครับตักใส่ถ้วยใส่จานมาเรียบร้อยแล้วครับนี่ นี่นี่ สามสี่หน่วยครับนี่น้ำพริกปลาร้าครับ มีไก่ทอดไข่ทอดนิดหน่อยครับ นะครับใครเข้ามาเห็นฝากกดไลค์กดแชร์น้ำด้วยครับสวัสดีครับผม